ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีคอมโบเด็กแร้งนะครับเนาะหรือว่าคอมโบที่สายไต่แร้งต้องมีนะครับเนาะเพราะว่าคอมโบตัวนี้นะครับเป็นสายถึกนะครับทุกคนเนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายถึกนะครับเนาะ1-4ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่ายืนวัดกันได้นะครับเนาะหรือว่าเวลาเราเผลอนะครับเราก็จะดาวซาที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า คอมโบดีๆแบบนี้นะครับเนาะทำไมไปซ่อนอยู่นะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับก็เลยแบบว่างัดมาแจกให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าสายถึกนะครับเนาะก็แอบน้อยใจนะครับเพราะว่าโดน nerf ไปหลายตัวเลยนะครับแต่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ได้โดน nerf ขนาดนั้นนะครับและไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสายที่พี่เล่นนะครับเนาะในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่า 1-4 ได้นะครับเป็นสายแท้งได้นะครับเนาะและเป็นสายยืนวัดได้นะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นคอมโบเด็กแรงนะครับเนาะเลือดเด้งไม่หยุดแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คอมโบดีๆอยากได้คอมโบโหดนะครับเนาะต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์เพื่อให้กำลังใจด้วยละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆจากพี่ละกันนะครับเนาะ1คลิปละกันนะครับเนาะเพราะว่าคอมโบนะครับมันดียังไงนะครับถ้าเราใช้เป็นนะครับเพราะว่ามันจะได้เปรียบนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันแรกก็เป็นทางด้านของเชนนะครับเนาะสำหรับเชนทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเนาะว่าเป็นสกิลกดใช้นะครับเนาะเมื่อเรากดใช้นะครับจะมีโล่ส่วนตัวขึ้นมาเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นโล่กำบังหรือว่าเลือดชั่วคราวนะครับเนาะทำให้เรามีนะครับเนาะก็คือแบบว่า กางอาณาเขตได้นะครับเนาะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเนาะและจะ reset นะครับเนาะค่าโล่ใหม่เมื่อสังหารศัตรูได้ด้วยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าคล้ายๆสกิลลิงนะครับเนาะแต่ตัวนี้นะครับก็คือมันจะถึกนะครับเนาะเมื่อเรากดนะครับก็คือแบบว่ามันจะถึกมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรถึกเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มนะครับเนาะจาก200นะครับเป็น480เลยนะครับบวกกับตัวอื่นด้วยนะครับบวกกับลูกูเอต้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับได้รับโล่ถาวรนะครับเมื่อเราสังหารศัตรูได้นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือเราสังหารได้คนหนึ่งนะครับเราจะรับโล่เพิ่มนะครับเนาะแต่เมื่อก่อนเป็นเลือดแต่ปัจจุบันเป็นโล่แล้วนะครับเนาะโล่ก็เหมือนเลือดนะครับเนาะก็คือมันจะบวกกันนะครับเนาะมันจะดูดเลือด20แล้วก็ดูดโล่20ฮะโดนดอกละ40นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านฟอร์ดนะครับเนาะสำหรับฟอร์ดนะครับเนาะก็คือจะได้รับการฟื้นฟูนะครับเนาะชนะนะครับก็คือแบบว่าขณะโจมตีนะครับทุกคนก็คือพูดง่ายๆนะครับขณะที่ทุกคนยืนวัดอยู่นะครับเนาะก็คือ ฟื้นฟู HP นะครับก็เรียกได้ว่าเลือดเราก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะก็คือแบบว่าเลือดของเราก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะขณะที่เราโจมตีนะครับทุกคนบวกกับเลือดเยอะนะครับเนาะทุกคนว่าดีไหมนะครับเนาะพี่โคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรจะดีเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตัวสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจัสตินบีเบอร์นะครับสำหรับจัสตินบีเบอร์นะครับสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ช่วยตัวเองได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะสามารถนะครับเนาะฮิวให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับถ้าเพื่อนวิ่งเข้ามาใกล้เรานะครับจะเป็นตัวสีทองและเพื่อนก็จะถึกไปในตัวด้วยนะครับเนาะซองมานะครับตัวของเรานะครับเนาะก็คือจะเพิ่มเลือดเห็ดอัตโนมัตินะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือแบบว่าจะช่วยนะครับเนาะในการแบบว่า รับ EP ด้วยนะครับเนาะบวกกับฟื้นฟูของฟอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าคอมโบกันเข้ามากๆเลยนะครับสัตว์เลี้ยงเอาตามใจเลยนะครับพี่อยากให้เอานาคน้อยไปนะครับเนาะหรือว่าเอาอะไรไปก็ได้นะครับเนาะมาเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับเนาะพี่ก็ไม่ได้หวังที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจะมาทดสอบ skill เท่านั้นนะครับเนาะก็คือมันเป็นเกมที่แบบว่า real ๆเลยนะครับเนาะก็รีวิวจบแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่ากดเข้าเกมมาเลยนะครับทุกคนพี่ก็จะเลือกลงที่แบบว่า ท้ายๆเครื่องบินละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าจะเมืองนี้ละกันนะครับทุกคนโอ้โหมีตัวด้วยนะครับเนาะลงมาก็เจอแจ็คพอตเลยนะครับทุกคนพี่ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมพี่ไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่าพี่จะ down ตลอดเลยนะครับไม่ถนัดช่วงต้นเกมมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะก็คือพี่จะลงชั้น2นะครับเนาะส่วนศัตรูลงชั้นล่างทั้งหมดเลยนะครับเนาะและได้ปืนมาแล้วนะครับก็เป็นคีคู่นะครับแต่ก็ได้ตัวนี้มานะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนเปลี่ยนเป็น MP40 นะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับนั่นไงนะครับทุกคนศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับสับ scope รัวๆนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับได้มา1 kill โอ้โหนี่นะครับทุกคนพี่กดโล่แล้วนะครับเอ้าเมาส์เป็นอะไรโอ้โหจบเลยนะครับทุกคนก็คือเมาส์พี่รวนนะครับเนาะจังหวะเมื่อกี้ไม่ยอมออกจาก scope นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเราซุบขึ้นมาจังหวะนี้นะครับเนาะและสังหารศัตรูเมื่อกี้ไปได้แล้วนะครับและพี่จะสร้างเรดาร์ละกันนะครับเนาะ400เลยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันโอ้โหเยอะเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า3ตัวนะครับกำลังเข้าชาร์จพี่นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับอยู่ตัวนี้1นะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเพื่อนเราจัดการไปแล้วนะครับเนาะและกำลังวิ่งเข้ามาอีก1นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะพี่ขอละกันหรือว่าตัวนี้พี่ขอละกันนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็ได้มาแล้วโอ้โหยังไม่ได้นะครับเนาะเลือดเยอะจัดเลยนะครับทุกคนแต่ก็น่าจะไม่พลาดนะครับสำหรับพี่ก็คือแบบว่าน่าจะชิวๆนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับเนาะดาวไป1นะครับทุกคนและใครว่าหมดเท่านี้นะครับตอนนี้มีตี้เสือก2ตี้นะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่คิดว่าพี่เอาอยู่อยู่แล้วนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาฝั่งนี้2ตัวนะครับและข้างหลังอีก2ตัวนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skill กดนะครับถ้าไม่บวกนะครับเนาะหรือว่าศัตรูไม่สวนมานะครับอย่ากดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะเปลือง skill เปล่าๆนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังตรงนี้ก็มีนะครับทุกคนแต่ถ้าเรายังไม่เจ็บนะครับอย่าเพิ่งกด skill นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า ถ้าเราไม่เจ็บดึงหัวเล่นดีกว่านะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้อีกหนึ่งหัวนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะเรียบร้อยไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็เหลือตัวเดียวจุดนี้นะครับโอ้โหเจ็บหนักมากนะครับเนาะแต่ก็ไม่ตายนะครับทุกคนและพี่ก็ได้นะครับเนาะไล่กันมานะครับเรื่อยๆจนมาตรงนี้นะครับเนาะจะวิ่งข้ามน้ำเฉยเลยนะครับทุกคนก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคิวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและกำลังฟาร์มของเพลินๆนะครับเนาะก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะขับมาจากนอกวงนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะเกือบตายแล้วนะครับเนาะและเพื่อนกระโดดลงจังหวะนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอดใจไม่ไหวแน่นอนนะครับเนาะเพื่อนพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ายิงกระสุนไปแล้วนะครับเนาะและรอซ้ำได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคิวนี้นะครับและก็คิวตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกแล้วพี่จะยืนวัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็นี่นะครับเนาะถ้าเลือดเราลงประมาณนี้ให้เรากดทันทีเลยนะครับเนาะและเลือดของเรานะครับจะลงสาสุดๆนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจะนานดาวนะครับเนาะหรือว่าดาวช้าสุดๆกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและสามารถฟื้นฟูเองได้ด้วยนะครับเนาะตอนนี้เขาก็เปิดประตูวาร์ปมาแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็อยู่ด้านล่างนะครับเนาะและพี่คิดว่าน่าจะเคลียร์ไม่ยากนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับก็เรียบร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็มาเจอตัวนี้นะครับเนาะกำลังฟาร์มของจะออกจากที่เมื่อกี้นะครับแต่ก็มาเจอตัวนี้จนได้นะครับทุกคน แต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตัวนี้นะครับเนาะต้องเป็นของพี่แน่นอนนะครับเพราะว่าเด่นๆมาเลยนะครับคนเดียวจังหวะนี้นะครับพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะเอาเป็นว่ายืนอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะเกือบได้แล้วนะครับทุกคนและพี่จะชาร์จแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ็บหนักเกินแล้วตอนนี้นะครับนี่นะครับนนยังไม่ตายนะครับเรียบร้อยเพื่อนเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็จะไปเก็บของแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหมีเข็มยาด้วยนะครับทุกคนไม่ทันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับที่ช้ำให้ไม่ทันนะครับก็นี่นะครับเนาะยิงดาวไปให้แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ลาดเพื่อนไป1คิวนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้พี่จะยืนวัดเลยนะครับเนาะแต่ศัตรูไม่สวนกลับเลยนะครับถ้าสวนกลับจะมันกว่านี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับและจังหวะนี้พี่มาเจอนะครับประมาณ3ตี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเยอะจัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะมาเจอตรงนี้นะครับเรียกได้ว่า3ตี้กันไปเลยนะครับทุกคนก็ปาระเบิดไปตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็กระโดดงัดตรงนี้แล้วกันนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะตายไปหนึ่งนะครับทุกคนและจังหวะนี้นะครับเนาะพี่เสียเปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับเนาะพี่โดนยิงนะครับทุกคนแต่ skill ก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับ skill กดให้เราแทงได้นะครับเนาะก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจังหวะไอ้วอลก็ไปลงด้านล่างพอดีนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับพันเลือดเต็มก็จะออกไปเลยแล้วกันโอ้โหเรียบร้อยเข้าหัวเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดวงจะซวยอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะเอาเป็นว่าเกมนี้นะครับพี่ได้ที่2นะครับเนาะไม่ได้ที่1นะครับทุกคนก็ถือว่า skill คอมโบนะครับเนาะเล่นได้อยู่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสายวัดสายไต่แรงนะครับก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า คลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้พี่ก็คอมโบดีๆมาให้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้คอมโบดีๆคอมโบเด็ดๆนะครับก็เอามาฝากกันแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าคอมโบหน้าแล้วกันนะครับอยากให้พี่ไปสายไหนบอกมาได้เลยนะครับสายไต่แรงหรือว่าสายถึกสาย damage สายชาร์จสายอะไรบอกมาได้เลยนะครับเนาะพี่จะไปหามาให้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย